ว่าเราอยากให้น้ําแข็งมีโหมดของนักร้อง<ม>ที่ไม่มีเครื่องมือแล้วขึ้นไปรู้จักทาท่าทํทาทอย่างน<ม>ั้นแม,ม,ม้จะเพลงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยใช้เวทีแต่ว่าก็เขาอาจอยากเล่นกีตาร์ <c oughs> ซึ่งมันมีข้อผิดพลาดเล็กน,น้อยตอนเมื่อวานที่ครูใหญ่บอกว่าอนุญาตแล้ว<ม>แล้วไม่อนุญาตอีกทีเพราะเราบอกเปล่าคือมันเป็นความเข้าใจผิดพล<ม>าดเล็อนิดนหน่อยข้อมูลจริงๆคืออย่างนี้ค่ะจริงๆคืออันนั้นเป็นแค่ในคลาสเรียนที่อยากให้ น้ำแข็งได้ดําเนินอให้ความสาคัญใช่หรือว่าดําเนินเรื่องที่เราอยากให้เขาไปอีกสเต็ปหนึ่งถ้าเขาอยู่ต่อเนี่ยเท่ากับว่าเขาเสียวินนี้ไปในเรื่องของการใช้เวทีและการเป็นยืนเฉยๆซึ่งคิดว่าเขามีอยู่แล้วอแล้เขาเขาถือเขาคงมั่นใจขึ้นแต่เล่นดีหรือเปล่าไม่รู้เราก็เลยแนะนําไปอย่างนั้นแล้วก็ทางเทคนิคก็มีเรื่องไหนที่ต้องดูอีกหลายเรื่องซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องเล่นโชว์เราก็เห็นความตั้งใจของน้องค่ะ เอาก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเล่นผิดแล้วเขาปิดเสียงก็ได้ยินเสียงคนอื่นเล่นเนี่ยจะทำใจได้ไหมเนี่ยเราเราว่าจะถามน้องเหมือนกันแล้วก็คือให้เคลียร์ว่าไม่ใช่เราห้ามแต่ว่าเป็นโปรดักชันที่ Say y e อ o น No นไม่ใช่ครูครูสอนตามปกตินี่จบโยกออกตัวเรามาขึ้นทางแล้วค่ะพวกเราโอเค่ะปังค่ะปองขั้าเสียงก้าเกินเยะ ให้ถอนไหวนะมีนุคอได้ด้วยเฮ้ยจริงเหรอใช่แล้วมันคืออะไรนะแเชียนรอ้องเพลงไปด้วยไงวันนี้ยันานดอยู่ในน้ำเสียงยังรลอเสียงเพ้อไม่ได้เเสียงเพ้อสำหรับสำหรับราเขาสู้ขึ้นเพราะว่าวีกแรกเหมือนไม่เอาเลยไม่ไหวทุกแต่ว่าวิกเนี้ยยังเห็นแบบ พยายามทำอะแล้วก็เห็นพัฒนาการเมื่อวานดูเขาร้องเขาร้องให้ดูแล้วเห็นแบบความรู้สึกเขามาที่ร่างกายเขาเริ่มมีแบบเริ่มมีตัวที่เออที่มันมาเองโดยที่แบบไม่ร้องที่ตองต่อนื่องทุกอย่ชงเขาเลยเมื่อวานเขาเลยบอกโอยมันมาตัวมันบอกมันบอกความรู้สึกแล้วนะอะไรเงี้ยเลยเลยชมไปเมื่อวานปั๊มเนี่ยเป็นเป็นสองคนในทั้งหมดที่ที่ตอนแรกปฏิเสธ a c t ิ้งปั๊มบอสนะคะ แต่บอสเนี่ยปฏิเสธแล้วปฏิเสธเลยมไม่รู้เนี่ยตรงน,นี้ต้องหาทางกู้ระเบิดให้ได้แต่ว่าป๋มเนี่ยปฏิเสธลองฮึดสู้หลังจากวันนั้นมีครั้งหนึ่งไปพูดกับเขาในเรื่องเนี้ยค่ะว่าตกลงว่าคุณรักการร้องเพลงหรือว่าคุณรักคําชมกันแน่ถ้าคุณ,ถ,คณถ้าคุณคิดว่าคุณรักคําชมครูแนะนำว่าไปร้องเพลงคาราโอเกะกับเพื่อนกับพ่อแม่มไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณรักการร้องเพลงฉะนั้นคําแนะนําของครูเนี่ยรับและพยายามฮึดสู้มันเขาสู้จริง พอมาถึงเนี่ยเขาลองให้ช่วยเขาจินตนาการช่วยแนะนําคือเขายังเด็กและคิดเองไม่ได้จินตนาการมันไม่ใช่คิดคิดได้ง่ายๆนี่มันเป็นวิกแรกจริงไอการสอนจินตนาการถ้าตามแพทเทิร์นแล้วเนี่ยในระดัขั้นสูงเนี่ยมันต้องเป็นขั้นเวลาหลังๆเลยแต่นี้เราดึงเขามาเร็วเด็กหลายคนตกใจว่ามันมันยากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจําเป็นที่เขาต้องเรียนรู้เร็วใช่ใช่หลังจากช่วยแนะนําทางเขาจนเขาเจอแล้วเขาก็แบบ เฮ้ยก <ic> ูเข้าใจแล้วหนูเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยค no ่ะแล้วเขาก็ออกไปยืนพูดแค่พูดเพลงนะคะเรายังขนลุกเลยเออเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะไรเงี้ยคนเดียวที่สามารถมียืนนิ่งแล้วมีพลังได้ใช่ใช่แล้วคือเขาบอกเขาบอกว่าเนี่ยเพลงเนี้ยคุณไม่ต้องไปไหนเลยคุณอยู่กับเรื่องของคุณเลยคุณไม่ต้องไปวนเวอร์ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเลยคุณอยู่กับเพลงของอยู่ในโลกของคุณเอนเตอร์เทนคนดูโดยการให้เขาเอนจอยอารมณ์ของคุณนะคะ เขาก็ทํามันได้ดีแล้วเขาก็โอ้โหคือเหมือนเกือบเกิดจะคอมพลียเลค่ะเพราะว่าเขามีเสียงที่เป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วเขาขาดแค่อันเนี้ยค่ะถ้าเกิดเขาสามารถทําได้จริงๆทั้งบนเวทีแล้วก็ในซ้อมใหญ่เขาว่าจริงๆปั๊มสำหรับผมเป็นเป็นเด็กที่พิสูจน์ให้ให้เรารู้ว่าหมายถึงว่าไม่เหมือนว่าถ้าถ้าเรามีอะไรดีสักอย่างแล้วเราแล้วแล้วเรา เป็นสิ่งนั้นได้จริงๆนะฮะมันจะมีเสน่ห์คือจริงเอาจริงๆแล้วตัวป๋มแบบชีวิตประจําวันแบบเป็นเด็กปกติเนี่ยป๋ำอาจจะไม่ได้มีเสน่ห์มากเมื่ออยู่กับเพื่อนสิบสองคนอาจจะไม่ได้ขึ้นมาจากแบนแต่เวาที่ัมิววดีเนี่ยเราสว่างคือคือผมมองป๋มเนี่ยร้องเพลงเนี่ยพูดจริงๆว่าไม่ไม่ได้ฆ่าสายตาเลยฮะคือคือจากที่ดูอยู่ในบ้านแล้วแบบน้องน้องน้องไม่ได้คือฟังแค่เสียงอะไรเงี้ยแต่พอขึ้นไปดูบนววทีเรารู้สึก กับเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือคือปังพิสูจน์ตรงนี้สําหรับผมแล้วก็คิดว่าน้องน่าจะไปได้อีกไกลอ่ะกับการเส้นทางการเป็นนักร้องเป็นนักร้องตัวจริงได้แล้วก็ก็ปล่อยให้เพื่อนคุยเก็บเสียงก็เลยต้องบอกเนี่ยดูสิเขาเ็เงื้อเ้เขาก็ฟังเธอเขามีเสียงขึ้นร้องคือต้องคอยพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่อยากจะให้ใครรู้สึกแย่ก็บอกต้องทำาแบอกเนี่ยดูสิเขาร้องดีนะอะไรเงี้ยนี่ในด้านของการร้องเสียงมีอยู่แล้ว ก็พยายามจะเพิ่มเติมแต่ก็ยังหาโหมดน้องไม่เจอเพราะยังไม่ได้สอนตัวต่อตัว,ตวมันต้องใช้เวลาเยอะกว่าน,นี้ค่ะอพอรวมยังทําไม่ได้ก็ไม่ห่วงเรื่องร้องแต่ห่วงเรื่องก๊อฟฟีคือแต,แต่ว่าคาดว่าพอผ่านไปสักสองสาวันเนี่ยเขาจะเริ่มเอาเขาเข้าไปคือก็ใช่ไหมมันประสานได้แล้วก็มองหาอย่างดมอ่ะเอเพราะตอนที่ซาวเช็คนี่แบบนึกว่าเปิดคือแบบ เออทำทำไมอ่ะตัวอย่างังัําทำไรนะลูกคออตลอดเลยอ่ะก็หลังๆดีขึ้นเพราะว่าเน้นเรื่องคำแต่การสื่อสารเป็นอน่่งในมืออาชีพแบบพอเด็กๆมันจะชอบแบบทาใช่ชอบน้นว่ร้องยาวเสียงยาวทำใหญ่อยๆเขยเขายำๆแล้วร้องเก่งเหมือนชอบเออบอกไม่ใช่ คล้องแบบสีสัเดี๋ยวมันมาเองเขาปิดภาพอะไรมาแต่ก็ดีขึ้นมากเลยนะอคุูดีกรีกรีกรีนกรีนออกเนกรีนทุกอย่างตนตั้งใจลอยเปิร์ช่วยใหา่ช่วยครูมากที่จับครูใส่กระโดมตลอดเวลาแล้วก็เต้นก็โอกรีนี่เต้นโอเลยเต้นโอเอเนอร์จีเยอะ แค่ตอนนี้สอนให้ให้มันค่อยๆออกมาเพราะตอนนี้มันร้อนตย่งแบี้มันร้อตัวตอนนี้ให้มันค่อยๆออกมาแล้วมันใหญ่ขึ้นตอนนี้พยายาม control energy อยู่คือเขาเหมือนแบบคือรมีเพื่อนคนหนึ่งที่ที่ที่อยู่เอ้าคือมีเพื่อนคนหนึ่งที่คล้ายๆกรีนคือเขาจะมีคือร้องเพลงบ่อยบ่อยมาก คือเหมือนรับรับจอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยจะมีเหมือนแพทเทิร์นของเขา่ใช่ไ<ด>ชทีเนี้ยเพลงเนี้ยเขาอ<ช>ินเขาเขาอินอยู่แล้วโดยส่วนตัวแต่ว่ากําลังกลัวว่าเพราะยังไม่ได้ดูเขาร้องเพอร์ฟอร์มจริงมีแต่การตีความแล้วก็สอนเรื่องไอ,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 อความจํายังไม่ได้เห็นร้องจริงกลัวว่าอินเนี่ยจะเข้าไปหมวดอินมากไปเอ็แพทเทิร์นอ๋อลัวไปอินแพทเทิร์นไม่ใช่ไหมคะแต่อย่าให้เดิน มันเดินถอดไมมาแล้วปากด้วยนะคะาเหมือนองลงใช่ไหมาอีกแล้วอ่ะเหมือนรังกันมาเดือนวันนี้เออถ้าแบบอันนี้ะตอนเสียบไมอ่ะนี่มากอินทุกครั้งเขาอินใช่เขาอินเหมือนแบบเป็นเขาอยาแบบมันโชว์เกิร์ลือนแครเรีเข้ามาทันทีแบบ ผมรู้สึกเป็การกันผมรู้สึกว่าดูเหมือนดูคาบาบาลีเหมือนดูคาราบาลีใช่มันเป็นตะโ hone ตะพุ่งขาดมาแค่แล้วตะพุ่งขาฝึกแบบอ๋อแล้วมันมะบอกว่าจริงๆอ่ะชอบกรีนจริงๆแต่เสียดายกีนก็คือกรีนเป็นคนที่บุคลิกแบบชัดมากหมายถึงว่าน้องเดินผ่านมาเราจะจําคนนี้ได้โดยที่เขาไม่ต้องทําอะไรผมรู้สึกว่าบุคลิกน่าสนใจแต่ว่าความที่กรีนจะเป็นเด็กแบบ ต่อสู้ชีวิตมาเยอะเป็นเด็กเรียนเป็นเด็กตั้งใจซึ่งดีนะฮะไอ้ตั้งใจเนี่ยแต่พอมันตั้งใจมากๆหมือนเดี๋ยวว่าพอเป็นเด็กเรียนมากๆเป็นเด็กหน้าห้องอ่ะเพราะมันจัดวางทุกอย่างแล้วมันไม่มีคาเสน่ห์จากที่บุคลิกก็มีเสน่ห์อยู่แล้วเนี่ยมันไปลดทอนแอบฟังคนเดียวเนี่ยปวนะโอเคมันมันลดทอนเรื่องเสียดายคือผมนี่เข้าไปรอเขาเลยนะต่างมีหูประตูมีช่องพร้อมเลยนะใครอยากฟังเดี๋ยวโอเคโอเคคือ คือนั่นแหละคือรู้สึกว่าอยากอยากให้กินรีแล็กวันนี้อยากอยากแบบให้ใจอุ่นเลยค่ะ20 20 20แล้วค่ะลีเล็กตัวเนี้ยลีเล็กพ่อเคร้องเพลงไปยังคะอ๋อร้อร้องร้องเออให้เขาทําคําสั้นมากขึ้นเพราะเขาก็จะเหมือนปาหม่ำแต่เขาจะเป็นเยอะกว่าปาหมอย่างเงี้ยครับคราวเนี้ยดีดีขึ้นหรอว่าจะพักแพรค่ะพ่อแพรก่อนเริ่มเลยครับร้องพ่อแพรเนี่ยแบบเป็นอีกคนที่ผมเสียดายครับน้องรู้เยอะ น้องรู้กลัว่อน้องเขรู้เยอะแล้วพอรู้เยอะน้องก็จะแบบนี่อันนี้อันนี้นี่เรื่องตัวตนเลยนะฮะคือแบบพอรู้เยอะแล้วน้องก็บางบางทีบางอย่างมันพอทําแล้วจะดูไม่จริงคือสำหรับสำหรับผมนะคือยังไม่ไม่รู้งานเดินภาพรวมอะแต่ว่าวเวลาเวคือเวลาที่เราสมมตินั่งมวนหมู่รวมกันเวลาภาพแพรเล่าเรื่องตัวเองผมก็จะไม่ค่อยเชื่อหน้าคิดไงอื คือไม่ค่อยเชื่อจะพ่อแพรรู้สึกว่าพระแพรจะรู้จะรู้ว่าควรจะพูดหรือไม่พูดอะไรแต่ว่าเมื่อไหร่ที่พ่อแพรจะมีเสน่ห์สำหรับผมมากตอนที่พ่อแพรฟังคนอื่นเราเรื่องซึ่งอันนี้จะเป็นตัวตนจริงๆแล้วผมก็จะกลับมาเห็นว่าอ๋อเด็กคนนี้เพิ่งสิบกว่าเองอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรแถวๆนั้นเองอะไรอย่างเงี้ยจากการที่เห็นเขานั่งฟังคนอื่นซึ่งฝากคุณ้อน้วยจริงๆ